เออ เออคิดโอ แบบโอเคทัก
I can see it in your eyes, like chemistry stay right.
ที่เก็บแบบกระเป๋าตังค์เก็บแบบพวกโทรศัพท์อะไรเงี้ยคือน่าจะทำหล่นโอเคเอ้ยขอบคุณครับมาเอออ๋อเอออ๋อ อันนี้คือเป็นอะไรอ๋อจาม
The DJ's playing our song, let's keep on dancing all night. Keep on dancing all night. Crazy, catch me I'm falling. Two step, two step, two step.
สวัสดีครับทุกคนกลับเข้าสู่ Taohuu and Fammii อีกแล้วนะครับ ก็เราไม่ได้เจอกันเป็นระยะเวลาประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับ จากที่เรากลับจากภูเก็ตนะครับผม แล้วทริปนี้วันนี้เราจะพาเด็กน้อยไปไหนสวัสดีครับ ทักทายหน่อยเร็วไอคีนทำอะไรได้บ้าง วันนี้นะครับเราจะมีไป Safari World กันนะครับ ครั้งแรกของไอคีนเลยโอ้โหยีราฟอยากได้กล้อง เดี๋ยวเช้านี้นะครับ ก็ตอนนี้เป็นระยะเวลาประมาณ 7:30 7:30ตอนนี้ก็รอคุณแม่แต่งตัวแต่ป๊าป๊ากับลูกเนี่ยเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะป้อนข้าวกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไปถึงนู่นประมาณสัก 10 โมงกำลังดีไปดูโชว์กัน อยู่เฉยๆในตอนนี้นะครับ มีตัวล่อนะ เวลาแบบวุ่นวายช่วงนี้เนี่ยหนังสือเสียงเล่มใหม่นะครับ เอาไว้ล่อเอาไหม ทำไงก่อนทำไงก่อน ขอบคุณครับอะขอบคุณครับ รีวิววัย1 ขวบ 4 เดือนนะครับ ก็บ่นเก่ง แต่ว่าพอทำอะไรได้บ้างแล้ว ไอทีนดูซิโชว์หน่อยคิดว่าอีคิวซังทำไงอีคิวซังรัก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 เออปิ๊งปิ๊งแล้วปิ๊งปิ๊ง ปิ๊ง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 ส่งจูบเร็วจูบ เออโหยทำอะไรได้อีกทำอะไรได้อีกทำอะไรได้อีกไม่ต้องเขินทำอะไรได้อีกหรือเก่งนะครับช่วงนี้นี่นะครับมื้อเช้าก็จะกินเป็นเหมือนแบบพวกอาหารบดนะครับคุณแม่เขาทำไว้ที่ละแบบ 3-4 วันแล้วก็แช่ฟรีซไว้ก็มาละลายเพราะช่วงเช้าจะเป็นช่วงที่แบบวุ่นวายก็เลยใช้อะไรที่แบบป้อนง่ายๆทานง่ายๆคีก็ชอบมากคือเคี้ยวได้นะ แต่ว่าชอบอาหารบดมากกว่า กินน้ำแล้วเหรอหิวน้ำเหรอหิวน้ำกินน้ำก่อนเลยอ่ะครับนี่น้ำ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังฝึกพูดนะครับ ก็พยายามป้อนคำพยายามอะไรใครที่มีอะไรแนะนำว่าแบบช่วงนี้ควรแบบฝึกพูดยังไงหรืออะไรยังไงก็แนะนำกันได้นะครับ เพราะว่าก็อยากให้เขาได้พูดได้เร็วๆนะ เวลาอยากได้อะไรก็อยากให้เขาได้สื่อสารกับเราได้ง่ายขึ้นเนาะแต่ว่าใครที่ข้องใจว่าอะไรติดหน้าป๊าป๊านะครับ ไม่ต้องข้องใจนะครับว่า ช่วงนี้ก็อยากจะแบบปรับเปลี่ยนลุคตัวเองนิดนึงว่าพอดีแบบมันเบื่อนะบางทีมันก็อยากจะเปลี่ยนทรงผมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทรงผมเราก็เปลี่ยนมาไม่ได้ก็เดี๋ยวลองไว้หนวดดูก็รู้สึกว่าช่วงนี้ก็อยากจะเป็นคุณพ่อ หล่อเข้มนะครับผมอ่าฮะ ท่านี้คือเก่ามากเผื่อทำได้ไงอะเด็กๆคงงงแล้วมั้งไม่รู้จักท่าอะไรหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็เล่นจนเยินมากแล้วนะครับตอนแรกว่าจะเก็บไว้ส่งต่อแบบใครที่อยากได้แต่ว่าคือซ่อมแล้วซ่อมอีกประมาณ10 ครั้งขาดหมดละขาด ขาดหน้าไหนก็ขาด ขาด มีแค่นี้บ้าน พูดถึงทริปวันนี้นะครับพอดีคุณแม่เนี่ยเขากดบัตรซาฟารีมาได้แบบจากในกลุ่มน่าจะมีคนแบบกดไว้แล้วมาขายต่อแบบราคาก็โอเคเลยเหมือนกับจาก 850 หรือจากเท่าไหร่นี่แหละเหลือประมาณ 400 500 อะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้เป็นโอกาสที่น้องคีจะได้ไปเที่ยวซาฟารีครั้งแรกในวัย1ขวบ4เดือนนะครับช่วงนี้เนี่ยก็เริ่มแบบว่าซื้อโมเดลสัตว์ให้เล่นแล้วนะเริ่มให้เล่นโมเดลสัตว์เริ่มแบบให้เรียนรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเริ่มเล่น flashcard บ้างอะไรเงี้ยก็ยังมีสมาธิไม่มีสมาธิบ้างแล้วแต่ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไปซาฟารีครั้งนี้เนี่ยจะแบบตื่นเต้นขนาดไหนเพราะว่าคือวัยนี้เป็นวัยที่เขาตื่นเต้นกับทุกอย่างเลยพาไปเดินเนี่ยเจอนกเจอน้องหมาเจอน้องแมวก็จะเอ๊ะจะชี้แบบเอ๊ะเอ๊ะได้เราก็เลยรู้ว่าถึงคราวแล้วที่เขาจะได้ไปเที่ยวสวนสัตว์โอเคประมาณนี้เอาละครับก็เดี๋ยวขอตัวป้อนข้าวไอคินก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ซาฟารีนะบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเอาตื่นได้ยังอ่ะโอเคไปเดี๋ยวไปเจอกันที่สวนสัตว์นะครับบ๊ายบาย
Just friends, but I'm taking you out. Make moves, but you run me around. Whoa, backseat at the pool of your house. The sun is getting high, but you're shooting me down.
โอเคจอดรถเรียบร้อยนะครับผมจอดรถเรียบร้อยเตรียมตัวลุย นี่นะครับน้องคีนเด็กเข้าฟรีเนี่ยกดบัตรมา750แต่ว่าเหมือนเราไปซื้อต่อมาเนาะได้ถูกกว่านี้เนาะไป let's go คือเราไม่ได้มากันแค่3คนนะครับพอดีก็มีเพื่อนมาด้วยตอนนี้อยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ติดต่อไม่ได้อาจจะโดนลิงลักพาตัวไปแล้วเนี่ยครับก็ถือโอกาสเป็นซาฟารีอัปเดต 2025 ไปเลยแล้วกันใครที่จะพาลูกหรือพาแบบตัวเล็กมาเที่ยวก็ลองดูคลิปนี้นะครับว่ามีอะไรใหม่หรือว่ามีอะไรอัปเดตบ้างคนเยอะอยู่นะเนี่ยน่าจะไม่เท่าเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะกว่า อะไรอะมา เอ้ย
มีซอง
เออคิดโอ้ แบบโอเคทักโอ้โห โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ไม่เต็มใจหรือเปล่าฮะ เราฝืนมากเลยโอเคขอบคุณนะเทียให้คนอื่นเขาถ่ายบ้างคิวยาวคิว ยาว
Hey, how's your day? I don't know if I'm interrupting what you say. I've got to know if I've been MIA. I can make it up to you right now. What you say, you should know.
ต่อไปนะคะนี่ 11 โมงมีโชว์ช้าง ป้า เมื่อกี้ปล่อยเดินแล้วเป็นไงคะ
โอ้เหงื่อตกเลยด้วย ผมเปียกเลยหนักเกินนั่งรถไปเลย
Jungle Walk ดูสภาพเราสองคน นี่ขนาดผ่านไปแบบครึ่งชั่วโมงนะคะ เอาเรื่อง
เราเข้ามาประมาณ 20 เองนะ 20-30% เอง
ฟลามิงโก้ ใช่ ดูฟลามิงโก้ไหมลูก
ว้าวงั้น
พี่อาเขาบางทีเขาก็ไม่ได้รู้จักทุกอันนะ <laughs> ทุกชนิดอ่ะ อันนี้ตัวนั้นในไอเอดอ่ะ ใช่ไหมที่อยู่ในไอเอดอ่ะ เฮ้ยดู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 คิดดู
เล่นกัน
เอาไปเปิดประตูให้เขาซะแล้ว
ไม่เปิดไม่เปิด ว้าวจะช่วยเหรอ
ช่วยชีวิต
นี่นะครับเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นแล้วก็คือกระเป๋าที่เก็บแบบกระเป๋าตังค์เก็บแบบพวกโทรศัพท์อะไรเงี้ยคือน่าจะทำหล่นพอดีตะกี้เขาประกาศเรียกชื่อนะครับคุณภาคินศรีอ่อนโชคดีจังที่แบบว่า มีคนเก็บไว้ให้แล้วก็เอาไปแจ้งนะครับงั้นแบบหายตอนไหนไม่รู้ตัวเลยบางทีแบบการที่เราดูแลหลายๆอย่างพร้อมๆกันเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบเผลอลืมนู่นนี่นั่นได้ตกตอนไหนไม่รู้เลยอ่ะ กำลังเดินไปเอาละตายตายตายต่อไปต้องเช็คให้ดีกว่านี้
ตัดภาพมาเราสองคนแม่ลูกนะคะ ตอนนี้ป๊าป๊ากำลังไปเอากระเป๋านะคะ ที่ทำหล่นเขามีประกาศให้ไปเอาตรงประชาสัมพันธ์เดี๋ยวเราไปดูช้างกันพังๆดีกว่า ไปไหมไปดูช้างบ๊ายบาย go ไป
Up, 'cause it's your happy place. Graduation day, cheer for what you've done.
อุ้มลูกนะ คะ แล้วก็ เดินขึ้นไป
Take a picture with your friends and go have some fun.
เพื่อที่จะไปดูช้าง ตัวคนเดียว
Feels like you're flying high above the breeze.
ไหนจะ
With your dreams in reach, world beneath your feet. Let the days slip by like waves on the shore. Yeah, you don't need.
เหนื่อยมากเดี๋ยวขอมาพักเติมพลังกันก่อนนะคะ
โอ้ยังมีไอติมอะไรด้วย
พักเติมพลังกันก่อน
โอ้หิวข้าวตาลาย
The future's yours. Yes, the future's yours. The future's yours.
มาโอ้โหชื่ออะไรครับเนี่ย นิ้งหน่อง นิ้งหน่อง จะพยายามนะทำไมหนึ่งสอง สาม หนึ่งสอง ไม่เป็นไรครับแป๊บนึงครับ สามหนึ่งสอง เธอมองกล้องหันมาทางนี้ โอ้โหโอเคขอบคุณครับมาหนึ่งหนึ่ง อันนี้คือเป็นอะไรอ๋อจามหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สาม shake hand เฮ้ยงง งง งงหอมแก้มไอ้คิด จุ๊บจุ๊บ อันหนึ่งสอง เออสองเออ
ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ใช่ไหมคะโอเค
ยังไงต่อครับ
ตอนนี้เพื่อนก็คือแยกไปดูโชว์โลมานะคะเราก็คือคุยกันแล้วว่าคงไม่สู้นะคะเพราะว่าคนเยอะมาก
ใช่เหมือนดูคอนเสิร์ตสักที่หนึ่งเลยอ่ะตอนนั้นคือ
เป็นพันคนเลยค่ะ
เข้าไปดูตอนที่ว่าเขาออกมาคือเหมือนแบบ
ใช่คืออยากเล่าให้ฟังมากไอ้มาจะไปตั้งใจจะไปดูโชว์ช้างแต่ว่าเราเลทกันนะคะก็เลยแบบ แบกไอ้คีนขึ้นไปบันได4ชั้นอะแล้วพอแบบกำลังจะนั่งปุ๊บโชว์ช้างจบแล้ว
อืม
ต้องแบกลงไปอีกอะคือแบบเข็ดเลยแบบ
เขียนเลยตอนนั้นป๊าป๊าก็ไปเอากระเป๋าอยู่ <laughs> โดนประกาศแล้วไฮไลท์ของเรานะครับยีราฟโอ้ยใช่จอดไว้ที่ได้เขาอุ้ม ยีราฟ ฮะ ฮะ
หน้าดูเต่าหน่อยสิ
ดี
ว่ายังถ่ายรูปได้อยู่ไหม
ได้อยู่สวย
คือเนี่ย เปียกมาถึงแบบ
เดี๋ยวไปแต่งเอาอันนี้สวยอยู่ไม่เปียกเลยไอ้คีนยีราฟมาเจอยีราฟหน่อยเร็ว นี่แต่งตัวยีราฟแต่6 โมง พอจะเจอยีราฟไม่ยอมละ
ต้องถ่ายยังมาถ่ายรูปกัน
โอ้โหยีราฟน้อย ยีราฟน้อยไทยกับยีราฟใหญ่รูปปั้นปะหรือว่าของจริง
ปั๊มก่อนของจริงก่อนก็ได้ไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาถ่าย
ของจริงเข้ายังไง
นี่ไงเราต้องเข้าตรงนี้
ไป นี่นะครับเรียบร้อยคูปองมาแล้วท่านละ200 บาท2คนเด็กเข้าฟรีสูงไม่เกิน100 เซนโอเคนี่ครับ400 บาท ขอบคุณครับ
I don't wanna call you later. You're tearing my heart up like it's paper, and somehow you turn to a stranger. We used to work, now I'm trying to make sure that.
คุณแม่ไหวไหม นี่ครับคนเยอะมากที่ขนาดมาวันธรรมดานะคือยีราฟฮอตสุดๆอะที่นี่คุณแม่ก็คือโอ้โหจะเป็นลมหัวก็เปียกแล้วเนี่ย ตอนนี้ต่อแถวรอถ่ายรูปอยู่นะโอ้โหตัวนี้มาต่อคิวสิ
เออมาไปแม่ไปแม่ค่ะ
นี่นะครับเสร็จจากยีราฟมีเด็กง่วงทำไงก่อนครับขอบคุณครับ ยีราฟจิ๋ว นี่นะครับแวะมาพักกินเฟรนช์ฟรายนะครับได้พัดลมตัวใหญ่นี่เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วแม่ไหวไหม เก่งมากเลยนะคะ นมสายอยู่ไหน สภาพลุงเป็นไงบ้าง
รีวิว มันเหนื่อยจนมันพูดไม่ออกอะเนาะ
ใช่ใช่ขอบคุณครับนี่ครับ โอ้น่ากินจังเลย
บ๊ายบาย จบด้วยจบด้วยโอ้ยจบด้วยบ๊ายบาย
ฮาร์ดคืออันนี้แล้ว สลังงีสลังงี โอเค ยิ้มหวานด้วย
So cute น่ารักจังเลย
Llevo días preocupándome Esta mente ya no da pa' más. Tengo ganas de que.
นี่นะครับก็ซาฟารีเนาะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆคือไม่ได้เข้าไปหมดนะครับบางโซนเราก็เคยมาแล้วอะไรเงี้ยพวกนกอะไรเงี้ยบางจุดเขาก็ปิดแต่ว่าก็มีบางจุดที่แบบว่ายังปรับปรุงบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็ยังมีให้ถ่ายรูปมีอะไรกับสัตว์ใหญ่ๆยังมีเยอะอยู่
นี่ถ่ายรูปกับอุรังอุตัง
เราตังฮอตมาก
นี้นะคะ เมื่อกี้แอดก็ซื้อไป 700 บาทนะคะ
700 บาทได้ถ่ายรูปได้1คนนะครับ
พี่พนักงานก็คือน่ารักมากนะคะ แบบไม่รีบไม่กดดันไม่อะไรเลยแบบว่าให้เราถ่ายเต็มที่มากถ่ายทั้งวิดีโอทั้งรูปแล้วก็ช่วยถ่ายแล้วช่วยบีบด้วยนะน่ารักมากคือแบบประทับใจค่ะ
เต็มที่ช่วยถ่ายด้วย ได้ นะแต่ตอนนี้พ่อกับแม่หมดแรง
จริงๆมันมีตรงที่มันเป็นขับรถด้วยนะคะ แต่เราคิดว่าน่าจะยังไม่ได้ไปเดี๋ยวรอแบบน้องคีนแบบรู้เรื่องกว่านี้อีกหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยไปดีกว่า
ใช่เพราะว่าแบบคือถ้าเหมาในวันเดียวเลยเนี่ยคิดว่าน่าจะแบบเยอะเกินไป <laughs> รับไม่ไหว
รอพ่อแม่ไม่ไหว
สมองไอคีนรับไม่ไหวครับก็อยากจะขอบคุณคนที่ ติดตามอยู่นะครับแล้วก็คนที่ subscribe อยู่ก็บอกเลยว่ายอดวิวเนี่ยก็ไม่อาจจะไม่ได้เยอะมากคลิปอาจจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆอาจจะแบบไม่ได้ลงทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยแต่ก็เราจะพยายามทำคลิปให้ตลอดตลอดนะครับแล้วก็ขอบคุณมากคลิปล่าสุดอะลงไปแบบมีคนดูเรื่อยๆเฉยตอนนี้ประมาณ 700-800 วิวแล้วงงมากก็แบบดีใจมากยังบอกน้องไออยู่เลยว่าเอ้ยจะ800 วิวแล้วเธอทำไมคนดูเยอะจังแค่นี้เราก็แบบดีใจมากๆแล้วล่ะก็เลยแบบมาเที่ยวก็เลยทำคลิปให้บ่อยๆอะไรเงี้ยครับใครที่ติดตามความน่ารักของไอคินและเติบโตรอเติบโตไปกับไอคินอยู่ก็รอดูคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันอีกเนาะขอบคุณมากที่ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกด
รอ
subscribe ให้อีกนะวัน
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบา
บ๊ายบายไปไปไปนี่
ย บาย
ไป อันนี้นี่
สภาพ